เรารู้เหลี่ยมอยู่แล้วไอ้พวกเพื่อใครเนี่ยมัดมือชกมันไปเลยพี่ ถ้าเราไปขอดีๆเราเสนอโครงการตามขั้นตอน พวกมันก็จะอิจฉาริษยามันอาจจะกลั่นแกล้งมันก็จะกันเงินเอาไว้ไปแจกดิจิตอลเห็นไหมผลสุดท้ายก็เสียหายชาวบ้านเขาก็เดือดร้อน ตอนพยุงราคาน้ำมันก็เห็นกันแล้วเสนอตามขั้นตอนมติครม.มันคว่ำไปเลย รอบนี้เป็นไง ผมบอกแล้วไงไฟฟ้านะมันประกาศมาหาเรื่องส่งสัญญาณเตือนชาวบ้านไว้นานแล้วว่ามันจะขึ้นไปหน่วยละหกบาท เป็นไง พอเราใช้แผนประชุมกับผู้ว่าการไฟฟ้าเสร็จเรียบร้อยออกมาแถลงข่าวเลย แถลงข่าวชาวบ้านพากันดีใจปุ๊บเข้าไปในครม.มึงก็ต้องอนุมัติเราสถานเดียวเป็นไง มันต้องใช้แผนนี้ รอบนี้เนี่ยกฎหมายตัวใหม่ที่จะให้รัฐบาลไทยสามารถควบคุมเพดานราคาน้ำมันได้อะ เชื่อผมเถอะถ้าเสนอไปตามขั้นตอนพวกมันปัดตกอยู่ดี ต่อให้มันดีกับชาวบ้านแค่ไหนพวกเพื่อใครมันไม่สนหรอก มันไม่อยากให้พี่ได้หน้ามันไม่อยากให้ใครได้ผลงานและที่สำคัญมันอยากได้เงินเอาไปแจกดิจิตอล เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสู้ไม่ใช่กลัวไม่ใช่หงอไม่กล้าวิจารณ์อะไรพวกมัน แต่สิ่งที่เราต้องทำคือการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้ ว่ากฎหมายตัวนี้เนี่ยมันดีกับพี่น้องแค่ไหนมันจะดีกับประเทศไทยระยะยาวแค่ไหน ให้ชาวบ้านเขารู้ไป ว่าใครที่มันขัดขวางใครมันที่เตะกฎหมายตัวนี้ตก แสดงว่ามันหวังร้ายต่อประเทศไทยมันเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางใหญ่มันทำเพื่อประโยชน์ของตัวเอง วัดใจไปเลยสู้กับโจรเราไม่จำเป็นต้องเลวเหมือนมันแต่สิ่งที่สำคัญคือเราต้องฉลาดกว่าพี่